เรื่องเล่ากล่อมนอนจาก The BookTeller ครับ ที่ส่งต่อเรื่องราวดีๆ เสริมกำลังใจ การใช้ชีวิต โดยเล่าให้กันฟังสบายๆก่อนนอน หรือคุณผู้ฟังอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่น ก็ยินดีครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า แผนที่ของนักเดินทาง การละครั้งหนึ่ง มีเด็กหนุ่มนักเดินทางที่ชื่อว่าลีโอ เขายืนอยู่ที่ปากทางเข้าสู่หุบเขาแห่งพันเส้นทาง เบื้องหน้าของเขานั้นมีเส้นทางเล็กๆนับร้อยนับพันแยกย้ายกันไป บางเส้นทางทอดผ่านป่าทึบ บางเส้นทางลัดเลาะไปตามริมแม่น้ำ และบางเส้นทางก็ไต่ขึ้นไปบนเนินเขาสูง ทุกเส้นทางล้วนนำไปสู่จุดหมายเดียวกัน นั่นก็คือเทือกเขาแห่งอนาคต ลีโอมีแผนที่อยู่ในมือมากมาย เขากางมันออกบนพื้นดิน พยายามคำนวณหาเส้นทางที่ดีที่สุด เส้นทางที่ปลอดภัยที่สุด และเส้นทางที่จะพาเขาไปถึงจุดหมายได้เร็วที่สุด เขาถามนักเดินทางคนอื่นที่ผ่านมาว่า ทางไหนดีที่สุด นักเดินทางคนหนึ่งตอบว่า ทางริมแม่น้ำสิ สวยงามและเย็นสบาย อีกคนหนึ่งกลับตอบว่าทางในป่าดีกว่า มีผลไม้ให้เก็บกินมากมาย ลีโอสับสนและเป็นกังวลมาก เขาใช้เวลาเป็นวันๆเป็นสัปดาห์ในการตัดสินใจในการนั่งวางแผนอยู่ตรงปากทางเข้า เขากลัวเหลือเกินว่าจะเลือกเดินเส้นทางที่ผิดพลาด เขาอยากจะรู้เรื่องราวทั้งหมดของการเดินทางก่อนที่เขาจะได้เดินออกไปเสียอีก แต่ยิ่งพยายามวางแผนมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งรู้สึกกลัวและไม่กล้าที่จะเริ่มต้น คืนหนึ่ง ขณะที่ลีโอนั่งถอนหายใจอยู่ใต้แสงดาว เขาก็แหงนหน้ามองไปยังเทือกเขาแห่งอนาคต แล้วตะโกนออกไปว่า ท่านเทือกเขาผู้ยิ่งใหญ่ โปรดบอกข้าทีเถิดว่า ข้าควรจะเดินไปทางไหน โปรดบอกข้าที ทันใดนั้นก็มีเสียงอบอุ่นและเก่าแก่ ราวกับกาลเวลาดังแว่วมาตามสายลมว่า เจ้าหนุ่มน้อย เจ้าหาในสิ่งที่เจ้าไม่เคยมีอยู่จริง ลีโอตกใจและมองไปรอบๆ พร้อมเอ่ยกับคำถามที่ว่า สิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร เสียงนั้นตอบกลับมาว่า เจ้ากำลังมองหาแผนที่ที่สมบูรณ์แบบ แต่แผนที่เช่นนั้นไม่มีอยู่จริงหรอก เพราะเทือกเขานี้ หรือที่เจ้าเรียกว่าอนาคต มันมีหัวใจที่เก่าแก่และลึกลับที่เป็นของตัวเอง หัวใจ หัวใจอะไรงั้นหรือขอรับ ลีโอทวนคำอย่างไม่เข้าใจ เสียงนั้นจึงกล่าวต่อไปว่า หัวใจดวงนี้เต้นเป็นจังหวะ ที่ไม่อาจคาดเดาได้จากที่ไกลๆ แล้วเราจะไม่มีวันรู้ว่าพรุ่งนี้จะมีสายฝนโปรยปลาย หรือจะมีแสงแดดอันสดใสรออยู่ เราไม่มีทางรู้ว่าทางข้างหน้าที่จะพบเจอ เราจะพบกับเพื่อนใหม่ หรือจะต้องข้ามผ่านอุปสรรคอะไรบ้าง หนทางเดียวที่เราจะรู้จักกับการเดินทางได้ ก็คือการออกเดินทางเท่านั้น ลีโอนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง เขารู้สึกว่าความกังวลที่แบกไว้เริ่มเบาลง แล้วข้าควรจะทำอย่างไรบ้างล่ะขอรับ เสียงอันอบอุ่นนั้นตอบกลับมาเป็นครั้งสุดท้ายว่า อย่าพยายามหาคำตอบของวันพรุ่งนี้ จงถามหัวใจของเจ้าว่า ก้าวต่อไปในตอนนี้ เจ้าอยากจะก้าวไปทางไหนมากที่สุด จงเลือกเส้นทางนั้นด้วยความกล้าหาญและความรัก เมื่อเจ้าเดินทางไปถึงวันพรุ่งนี้ เจ้าก็จะรู้เองว่าต้องทำอะไรต่อไป เมื่อสิ้นเสียงนั้น ลีโอก็ค่อยๆพับแผนที่ทั้งหมดเก็บไว้ในกระเป๋า เขาเลิกพยายามที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง เขามองไปยังเส้นทางนับร้อยเบื้องหน้า แล้วเลือกเดินไปยังทางสายเล็กๆ ที่มีดอกไม้ป่าบานอยู่ริมทาง เพราะมันทำให้หัวใจของเขานั้นรู้สึกดีในตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องราวทั้งหมดของอนาคตเพื่อที่จะเริ่มต้นใช้ชีวิต ขอเพียงแค่มีความกล้าและความเชื่อมั่นที่จะก้าวเดินต่อไปให้ดีที่สุด และไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ก็ขอให้เราเชื่อมั่นในตัวเองขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller นะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆจะสามารถพัฒนาให้ตัวของเราเป็นในแบบที่ดีขึ้นได้ ขอให้คุณนั้นมีพลังใจ มีกำลังใจในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ